สวัสดีค่ะ นี่เขากำลังจะเดินทางนะคะ ไปสวนผักค่ะของเพื่อนสาวดิฉันเองนะคะ เพราะว่าเขาจะไปซื้อผักว่ารถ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 หลายพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ เสียงอาจจะบ่ชัดอาจจะล้มแรงได้ค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนดิฉันขับรถทั้งพี่ค่ะ พี่น้องเข้าสู่เส้นทางแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าผักนี่ก็จะมาซื้อน้ำมูติค่ะ เพื่อนสาวปลูกเองนะคะมูฉันปลูกเองค่ะเป็นเกษตรกรไร่ผักกันใหญ่เลยค่ะ พี่น้องค่ะสวนพริกก็พริกกันใหญ่ ผักกาดกันใหญ่ ข้าหน้ากันหลาย ควายกันมีนะคะ ใส่ปุ๋ยตามธรรมชาติคือขี้หัวขี้ควายค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะพี่น้องเขาสิเดินทางต่อไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง แม่ลิตตี้ไปผู้เดียวไทยผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย อ้าวอ้อยหลายแต่พอ ผู้เฒ่าแก้อ้อยไปขายค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นปะค่ะ บรรยากาศถึงแล้วนะคะสองฝั่งคลองค่ะพี่น้อง ไปค่ะ <laughs> อยู่สะพานนะค่ะ เห็นปะเลิศปะ พูดราคาสวนผักอ่ะ จ้าสองฝั่งคลองนะคะโอ้ยบอบอ จ้าถึงแล้วนะคะ ทุกคน ถึงสวน ผักแล้วค่ะ นี่แหละค่ะหมองจะมางุ้มหอยเห็นปะ หอยจุบหลายนะคะ หอยขมเยอะนะคะ ทุกคน อันนู้นเขากำลังสิตัดผักอยู่ค่ะพี่น้องพูดราคาเห็นปะคะ หวายลูกสาวแม่ ว่าไงลูกอ่ะแป๊บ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 มามามาลูกมา สาม สามทางสามหุ่นสี่หุ่นเดียวก็บอกไป นี่นะ ผักปลูกเองนะคะทุกคน
เขาสิซื้อของปิ๊ก เฮ้ยมือเช้านี่กระต้านึงเอาเด็กน้อยเขาไปขาย
เอาไปขายบ้านใดล่ะ บ้านเขาเนี่ย เฮ้ยบอกพริกกับพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ
เปิดเบิ่งมวยนะต้นไหนดกๆกระทายไป
อืมกระดกสุดต้นพอดีเห็นบ่ บอกพริก เห็นบ่ค่ะ ผักปลอดสารนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ใช่ เดี๋ยวคือว่ากินบ่ได้
ขาวบ่ เป็นตาแซ่บบ่มันเป็นตากินบ่เธอ
ปลูก ผักกาดหอด
อืมผักกาดยอ ผักกาดยอต้นผักกาดห่อ
นี่แหละค่ะพี่น้อง ผักกาดหยอผักกาดห่อ ผู้ใดสนใจทักมาหาฉันได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะเป็นแม่ค้าขายพริก พริกมันหลายอยู่ดอก นี่คือผักกาดห่อ มันตัดถิ่มมาไม่หน่อยนะครับตัดถิ่มไม่อยากก็ว่า
ตัดออกทิ้งซื่อๆเนี่ยมันบ่เป็นตากิน
อ้าว ตัดถิ่มซื่อๆพอนะพี่น้องบ่เป็นตะกินพอนะเบิ่งดู ต้น <coughs> พี่น้องมึงดู ตัดถิ่มซื่อๆพอนะ นั่น
น่าเป็นตาอยากเนาะจ้ะมันเขียวมันแก่
มันก็งามปานนี้แหละอย่าไปตัดถิ่มวะ
อืมแม่ตัวยังไง มันเน่าบ่นี่โอ้ ยังเบิดแล้วเขาขายได้แล้วย้อนกินเป็นต้นโลด
อันนี้ไงเธอ นี่ไงเธอขึ้นช่าย
ลาวไป
แมนเพราะว่าขึ้นช่ายจะเอาไปใส่อันนี่นะคะ ทุกคนนี่ขึ้น
ลาวย้อนเอา ลาวเอาลาวเอาโลด
ขึ้นช่ายครับพี่น้อง อ๋ออีแม่อือฮึ นี่นะค่ะ
กินลาวเอาลาวเลยบ่ต้อง ลาว
เล่าเอาเล่าเอาพนันนั้นบ่
ลาวเอาแล้วมันล้างอันน้ำ ล้างเอาหากมันออกขาวๆจนพากินทั้งหากเลย
ช่วยแม่เอาเงินมาซื้อผักมั้งสิ
เป็นหน่อย
ยกให้ฉันสี่สิบบาท <laughs> ไม่มีอะไร
หาหาลง
ผักนะคะ จะทักได้เลยพี่น้องมะเขือมะเขือเทศก็มีอันนี้ต้นขึ้นช่ายอันนี้ผักชีจีนมันอยู่ข้างกัน
แน่ที่กินที่เกียนมันนะลกกินน้ำหมด ลกไปน้ำ
ขึ้น
ใช่
ขึ้นช่ายนี่แหละ
บอกลูกบอกกินโอ้ย
เห็นปะครับพี่น้อง พืชผักสวนครัว สิโลกแต่ละสันแม่เอ้ยมันงามนั่นนะ
เอาเฮา
โลกขี้ไล่แท้พะนะ
คือเอาหน่อย
เอากระต้นน้อยเนาะ สิบ่ได้ตัดถิ่มคือเธอดอก ตัดถิ่มว่าตัน ตัดถิ่มว่าอย่างเตียวมันบ่งามเถอะเนาะ ให้ตัดผัก
มันบ่งามเนาะ ของมันงามแต่ว่ามันงาม
เนาะ นะคะทุกคนค่ะนี่ผักขึ้นช่ายผักขาว
โอ้โหกินกับ
เห็นป่ะครับพี่น้อง ได้แล้วนะคะผักของเรา เขาจะกินหมูกระทะมื้อแลงค่ะพี่น้อง ทั้งผักกาดทั้งคะน้านะคะ ปีกไก่สไลเดอร์ ส่วนผักด้วยค่ะพี่น้องเห็นป่ะค่ะทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยบัวหายแต่หนูยังรวยๆไปดื้อเอาลูกกูมานำ
ฮะน้ำนี่อยู่ในขวดแม่นี่ ให้ขวดมัน
น้ำกินอยู่นั่นเตอ
ขวดมัน
พี่น้อง อันนี้ผักอีหยังคะ
เรียกอันบักของเต้ของเต้เขานั่น
เบี้ยผักฮ่องเต้นะคะทุกคนค่ะ
กินกับ
เพราะแกคิดเบิ่งว่าการมาซื้อผักอยู่สวนนะคะ ทั้งหมดในสี่สิบบาท
แล้ว
สี่สิบสี่สิบพายเซค่ะทุกคนเห็นปะค่ะ
เอาค่ะเราค่ะ
ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าแถมเหล้าขาวขวดหนึ่ง
เอาจ่าน้ำ
หกนะจ๊ะอะไร
กินกาแฟ
ผักไป ผักนะคะมาเบิ่งเวทนกรรมอันนี้ผักกาดหินแต่คุณน่ะ
อากาศ ท่านตุ่มเนี่ย
เออผักกาดหิน
ท่านเบี้ยมันน่าจะกินนะเอาไป
ใช่ บอบอเอาไว้ขั้นสวมรถยิง ผักกาดหินขั้นขายตอนนอกมึงในผักกาดหินนะคะ นี่ตัวคือมะละกอนะคะ บักพริกบักพร้าวด้วยพี่น้อง พริกโลละร้อยห้าสิบบาทนะคะพริกดิบโลละร้อยห้าสิบพริกสดเท่าไหร่เนี่ยว่า พริกแดงกันร้อยห้าสิบเจ้ะ เอา จากสวนโลละร้อยแล้วจ้ะ แม่นบ่ล่ะพอมันขาดทุนพุ่น นี่เห็นบ่อันนี้เรากำลังต่อสปริงเกอร์ใช้เป็นสปริงเกอร์นะครับทุกคนค่ะ นะคะฝากไว้เด้อครับพี่น้องเนี่ยเกษตรกรบ้านเฮานะคะพี่น้องพริกนะคะ สดๆจากต้นเด้อค่ะพี่น้อง ขายมือละกะตากับบ่พอกินกันนะคะถุงสิบบาทบ่รอว่าป้าสิบบาทบ่ได้หลายแท้พะนะ เอาไปขายให้เอาไปให้เรามันคือทราบคืนน่ะ เห็นปะครับพี่น้อง พริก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  สวนพริกนะคะทุกคนค่ะ เขาจะไปปิกจะข้าวก่อนนะคะ บักฮุงนะคะบักฮุงบักฮุงจากพันธุ์นี่อย่างเนาะมึงเนี่ย สวรรค์ตะบต้นบักฮุงนี่แหละมันพันธุ์นี่อย่างมันว่า ต้นนี้พี่น้อง มันพันธุ์นี่อย่างจะได้มึงดูแต่ต้นมันปุ่น
มาเขียเทียดต้นเดียวด้วยนะ
ฮะ
กินพื้นที่ไปเบิดเครื่องนั้นน่ะ
ต้นเดียวเจ้านั่น
อืม เอาอีกบดพุ่นน่ะ
มะเขือเทศแม่หยัง
เบี้ย
แม่หยัง
เบี้ยมันน่ะ
เบี้ยหยัง
น้ากระซากอยู่น่ะ
มันแต่อยู่นั่นคือบ่เป็นหน่วยจากเทียบงฉันเนาะ
เนี่ยเบี้ยของเธอลงไปมัน
เบี้ยมะเขือเทศอ่ะ
พุ่นน่ะเดิน นี่บ่
ดูมะละกอนะครับทุกคน
จะได้รู้
อย่าไปหาลูกถิ่มมันเกิดรถ
เอาไปสิเป็นแต้มครับ
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ฮุงบ่ มันต้นใหญ่หรือบ่พันธุ์นี่หยังวะ อยู่บ้านเธอก็
ต้นต้นเดียว
เป็นหน่วยอยู่ได้บ่ฮุงก็ได้
ต้นเดียวดินี่ ต้นเดียวเนาะนี่เรียดอยู่นี่
มะละกอ อ่ามะเขือเทศมะเขือส้มเนาะ
เขียวพวง
มะเขือส้มมะเขือพวง
นี่แม่อันเบี้ยมันแม่ข้างหลังตูน
เนี่ย
แม่นเบิดต้น
ฉันก็ไปปลูกอยู่แต่มาอยู่ทางเป็นหน่วยแม่ต้อยว่าให้ซื้ออันซื้ออันอันนี้ยังเกาะไปแม่อัน ผสมน้ำหดแม่วิตามินติละว่าแม่
ยังก่อสูงว่าเนี่ยกูไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวนั้นตัวเขียวแม่ก็นี่
อันเป็นซอง
เอาอิหยังก่อ
เป็นวิตามินผสมน้ำมันขึ้นเร็วผู้ยุผู้ยุ
ฮอร์โมนฮอร์โมน
เออฮอร์โมนวิตามินพะนะก็ได้
ฮอร์โมนอันทุ่งเศรษฐีนั่น
ฮอร์โมนทุ่งเศรษฐี
เหมือนเขาซื้อมา
ถ้าว่าไปดิฉันสิไปแวะซื้ออยู่ไปหดผักฉันอยู่ จะสวยๆเห็นไหมคะทุกคนค่ะ เห็นปะค่ะ ฝากไว้เลยนะครับพี่น้องค่ะอ่ะ มาฉันครับพี่น้อง อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องปองป่ายสุภูสุขคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งใน ช่อง YouTube น้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิซันเดย์ชาแนลนะคะไปแล้วนะคะทุกคนค่ะบรรยากาศบ้านๆบรรยากาศของเฮาค่ะพี่น้อง สวนสดๆของเพื่อนสาวดิฉันค่ะ เจ๊เต๋วกับตาอวบค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เขาซื้อมาหมู่บ้าน
ใช่ อันนี้ก็ฮอร์โมน
สีอันที่ว่านั่นไง
แป๊บบ้างนะเตียว
เนี่ยหน่อยโปกๆออกแดดโดนบ่ได้ อืม
แมนแมนเออเออแล้วทายเนี่ยเออฮอร์โมนเนี่ยผสมน้ำหดมันปะเธอ
ทุ่งเศรษฐีอย่าง
ทุ่งเศรษฐีเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดมันเร่งผลผลิตได้ดีค่ะ ไม่เป็นอันตรายนะคะทุกคนว่าเป็นอันตรายเด้อมันเป็นฮอร์โมนสารพัดเด้อค่ะ
เป็นปุ๋ยน่ะ มันเป็นปุ๋ย
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ปุ๋ย